สวัสดีครับ ก็มาชมรีวิวของ Asus Live นะครับ หรือ G ห้าร้อย ที จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลพิเศษนะครับ หรือ Exclusive Model นะครับ วางจำหน่ายผ่าน iTrueMart นะครับ เป็นที่เดียวนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างจะคล้ายกับ Zenfone Go นะครับ ก็คือหน้าจอ ห้าจุดศูนย์ นิ้วเป็น เอช ดี นะครับ ชิปประมวลผลใช้ MediaTek เอ็ม ที หกห้าแปดศูนย์ Quad Core นะครับ แรม หนึ่ง กิก รันบน Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ติดกล้อง แปด ล้าน แล้วก็ ไม่มี สี่จี นะครับ ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งนิดนึงนะครับ นิดๆหน่อยๆของรุ่นนี้นะครับ กับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ ปรับเปลี่ยนจากตัว Zenfone Go พอสมควรนะครับ ตัวปุ่มด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันหายไปแล้วนะครับ จะใช้เป็นปุ่ม on screen ก็จะคล้ายๆกับ PadFone S นะครับ ตัวหน้าจอก็แสดงผลค่อนข้างดีนะครับ ห้าจุดศูนย์ นิ้วนะครับ มีกล้องหน้า สอง ล้านนะครับ อยู่จะอยู่ด้านบน ส่วนลำโพงสนทนาเนี่ยก็จะเป็นแบบกลมๆนะครับ ก็ถ้านึกไม่ออกก็จะเหมือนกับ Nexus ห้า เอ็กซ์ นะครับ หรือ iMobile คิว ทู นะ ส่วนขอบบอดี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นขอบแบบ นะครับสีสันสดใสนะครับ จะมีรู้สึกว่าจะมีหลายสีอยู่นะครับ มีพวกสีสีเหลืองก็มีนะครับ สีฟ้าสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ส่วนขอบด้านนี้จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume นะครับ ช่องเชื่อมต่อ micro ยู เอส บี ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับฝาหลังของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบผิวด้านนะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ด้านล่างมีลำโพงหลักของตัวเครื่องนะครับ ตรงกลางเป็นกล้องนะครับ แปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ มีแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Asus นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝาหลังสามารถถอดออกได้นะครับ ก็จะพบกับแบตเตอรี่นะครับ ความจุก็ประมาณ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าโอเคกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ มีช่องใส่ซิมการ์ดครับ ช่องซิมหนึ่ง ซิมสอง ใช้เป็นไมโครซิมนะครับ แล้วก็ช่อง ไมโคร เอส ดี นะครับ ก็มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันต่อนะครับ ครับในส่วนด้านซอฟต์แวร์นี่ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ ก็เหมือน Zenfone รุ่นอื่นนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัว Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ครอบด้วย Zen ยู ไอ นะครับ ตัว Zen ยู ไอ ก็เหมือนกับบน Zenfone สอง Zenfone Laser นะครับ การใช้งานต่างๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับ สามารถ Customize พวกธีมนะครับ อย่างธีมเนี่ยก็มีให้เลือกนะครับ สองอันนะครับ แล้วก็มี theme Store ด้วยนะครับ เยอะแยะครับ สามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ ตามตามความใจชอบนะครับ สามารถตั้งค่าตัว Scroll Effect ได้นะครับ แล้วก็มีตัว Setting นะครับ ตัวแท็บ notification ก็แสดงเป็นแบบ stack นะครับ แล้วก็มีสามารถนะครับลากด้านบนมาเป็นก็จะเป็น shortcut นะครับ ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ตัวปรับแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีตัว shortcut ให้ด้วยนะครับ ตัว ROM ก็ทำงานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ลื่นไหลอยู่นะครับ ตัวเมนู setting เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีพวกนะครับ storage นะครับ รุ่นนี้ใส่ memory card อ่าใส่ตัว memory ภายในมาให้ สิบหก กิกนะครับ เหลือใช้ก็ประมาณ สิบเอ็ด กิกโดยประมาณนะครับ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ หกสิบสี่ นะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็มีเมนูนะครับ มีเมนู power saving นะครับ ตามปกติ ตัว Zen Motion นะครับ ก็คือเป็นเมนูที่ใช้พวก gesture นะครับ ใช้เมนูเดียวคือเช็คเช็คนะครับ ก็เอาไว้ถ่ายถ่าย screenshot นะครับ แล้วก็อะไรประมาณนั้นครับ กับตัว Android ก็อย่างที่เห็นนะครับ มาพร้อมกับ Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ก็น่าจะมีการอัปเดตนะครับ แต่คิดว่าคงยากหน่อยที่จะได้ตัว Android หกจุดศูนย์ นะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตัว utility ต่างๆนะครับ อย่าง Do It Later เนี่ยก็จะเป็นพวก To Do List นะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ สามารถตั้ง sync กับ Google Tracks ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบทำนัดหมายพวกตารางการทำงานอะไรต่างๆ ลงในทางทางนี้นะครับสำหรับตัว File Manager ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยที่มันจะแบ่งหมวดหมู่ไฟล์ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นไฟล์ media ไฟล์เอกสารอะไรไฟล์รูปภาพนะครับ นอกจากนี้ยังแสดงผลผ่านตัว Google Drive ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถดึงมาแสดงผลตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ผ่านตรงนี้ได้เลยส่วน Music นะครับ ก็เครื่องเล่นเพลงก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ก็ไม่มีท่ายากนะครับสำหรับใครที่ใช้ Google Drive นะครับ Google Drive บน Asus เนี่ยให้มาที่หนึ่งร้อยกิกนะครับ เป็น หนึ่งร้อยกิกฟรีเลยนะครับ เนี่ยเมื่อเปิดตัวแอปครั้งแรกนะครับ ก็จะมีเมนูให้ redeem นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยรับสิทธิ์นะครับ หนึ่งร้อยกิก สองปีนะครับ สำหรับใครที่เคย redeem บนรุ่นอื่นแล้วก็ไม่สามารถรับอีกได้นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น cancel นะครับ ก็ต้องใช้ Account อื่นเข้ามานะครับ ส่วนแอปอื่นๆก็มีครบนะครับ ตามสไตล์ Google นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์เหมือนกันนะ
Don't slow down now.
Uh, better go pack up my desk. Shoot out the tires if you gotta.
So long, boys!
ครับ สำหรับกล้องนะครับ รุ่นนี้ก็ติดมาให้ที่ แปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ซึ่งเมนูการใช้งานอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสไตล์ Asus Zenfone ที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับ สามารถตั้งความละเอียดได้สูงสุดที่ แปด ล้านนะครับ ต่ำสุดที่ สอง ล้านนะครับ ก็มีเมนูการตั้งค่าพื้นฐานอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สำหรับเมนูการใช้งานก็ มีพอสมควรนะครับ อย่างโหมด เอช ดี อาร์ มีโหมด Beauty นะครับ โหมด Night นะครับ Depth of Field นะครับ อย่างตัว Effect เนี่ยก็สามารถถ่ายภาพได้หลากหลายนะครับ แบบไม่ต้องไปผ่านแอปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองใช้งานดูได้ครับ ด้านการโฟกัสภาพก็สามารถจิ้มนะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ ภาพรวมก็เป็นกล้อง Asus ทั่วไปนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถึงรุ่นนี้ก็สามารถใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ ก็ไม่มีปัญหา ในการใช้งานอย่างพวกซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยทำ ROM มาค่อนข้างดีนะครับ ถึงรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเซนตัว Asus Live นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ขนาดที่พกพาง่ายนะครับ รองรับ สอง ซิมการ์ด แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับ ก็คือไม่รองรับ สี่ จี แอล ที อี นะครับ เนื่องจากตัวชิปประมวลผลตัวนี้ก็เป็น MediaTek ตัวล่างสุดๆเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็วางจำหน่ายผ่าน iTrueMart นะครับ ในราคาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นราคาปกตินะครับแต่จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็ต้องลองติดตามผ่านหน้าเว็บทาง iTrueMart อีกครั้งหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะกับผู้ใช้ทั่วๆไปครับ ที่ต้องการสมาร์ทโฟนพกพาง่ายนะครับ สเปคก็อยู่ในระดับ สมราคานะครับ เป็น entry level นะครับ แล้วก็ดีไซน์ก็ค่อนข้างจะวัยรุ่นนะครับ บางเบาแล้วก็พกพาสะดวกนะครับ ก็ลองหาซื้อมาใช้งานได้ครับ